ไปดูบรรยากาศการจัดงานนะครับปาร์ตี้โฟมที่อำเภอที่ยะลากันบ้างนะครับต้องบอกว่าสร้างสีสันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสงกรานต์เมษายะลา Colorful นะครับ Night Party สุดคึกคักครับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าร่วมนับพันคนครับ บรรยากาศการจัดงานสงกรานต์ที่จังหวัดยะลาครับคึกคักไม่แพ้จังหวัดอื่นๆนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางบ้านของเทศบาลนครยะลาก็ได้มีการจัดงานสงกรานต์เมษา Yala Colorful Night Party ครับก็จัดขึ้นกันที่บริเวณสี่แยกศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาครับทันทีที่ทางด้านของนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลากล่าวเปิดงานนะครับก็ได้มีการเล่นน้ำสงกรานต์การปาร์ตี้โฟมซุ้มอุโมงค์น้ำครับก็เริ่มต้นนะครับสร้างบรรยากาศสีสันด้วยความสุขรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับประชาชนเมืองยะลานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากครับบนถนนตลอดทั้งสายนะครับตั้งแต่แยกโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์และก็หัวถนนรวมมิตรครับซึ่งก็เป็นการเปิดปิดถนนนะครับเพื่อที่จะจัดงานเฉลิมฉลองของเทศกาลสงกรานต์หลังจากที่ห่างหายกันไปนะครับจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ร่วมสามปีเลยทีเดียวครับ
ขณะที่เด็กผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ต่างก็สวมใส่เสื้อลายดอกสีสันสดใสค่ะ ที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ในความเป็นไทย ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์เล่นปาร์ตี้โฟมกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่นะคะ ออกมาร่วมเล่นกันเยอะแยะรวมไปถึงมีชาวต่างชาติด้วย
ครับ
และไฮไลท์ของงานนะคะ นั่นก็คือการแสดงสุดยอดควงไฟค่ะ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโซนร้านค้าให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วย รวมทั้งการแสดงบนเวทีก็จะมีดีเจสาวสวยค่ะ มีการแสดงดนตรีจากศิลปินนักร้องชื่อดังมาร่วมด้วย และนอกจากนี้เองนะคะเขาก็ต้องขอขอบคุณทางแม่ทัพภาคที่ สี่ จังหวัดยะลา เทศบาลนครยะลา แล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะ ที่ได้ร่วมกันบูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ตลอดจนการอำนวยความสะดวกแล้วก็การดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ